ได้อยู่เนาะหมดเวลาแล้วว่า ดีใจใช่ไหมคะหมดเวลาแล้วนะคะ เด็กค่ะพี่ให้เต็มที่มากๆเลย อาจจะขอโทษที่แบบหนักเกินไปนะคะ บอกแล้วว่าพี่พิชชี่คนโสดสอน โหดไปไหนโหดไหมคะ โหดจริงค่ะ โหดจริงไม่ติงหนังนะคะเด็กๆค่ะอยากจะให้เด็กๆอ่ะกลับไปทวนค่ะนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะการทวนนะคะ หนูอยู่กับตัวเองนะคะ การทวนนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เด็กคะเงยหน้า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  เราจะมาจบกันที่โอ้เด็กๆ พอเปิดดูแล้วอ่ะเราเรียนเยอะไหมคะ เยอะเนาะแต่ว่าเพื่อนหนูๆทั้งนั้นนะคะ เราขอมาจบกันที่กลอนนะคะ สนับสนุนกันดีกว่าโอ้โหกลอนสนับสนุนกันดีกว่าค่ะ และกลอนสำเร็จค่ะ มาค่ะเงยหน้าท่องให้พี่ชื่นใจหน่อยสิคะว่าเด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็ท่องก่อนได้ค่ะ3 4ซับเลยคะ subsidize สับเว้น second เรียนเด่น เพราะมีครู encourage advocate จากเดิม foster backup scarf เลยคะ scarf for up hold promote พี่พีชี่ stand up for stick up for เข้าใจ enhance สดใส อนาคตไกล confirm ค่ะ อนาคตเป็นสิ่งที่หนูต้องคว้ามาเอง และการที่หนูจะคว้าอนาคตมาได้นั้น มันเกิดจากการกระทำในปัจจุบันในตอนนี้ในวันนี้แหละค่ะ เพราะหนูยังทำได้อยู่ค่ะ 9 วันหลายคนอาจจะบอกว่าเหลือแป๊บเดียว พี่พีชี่บอกว่าทัน ทันสำหรับคนที่จะทำค่ะ สู้ให้เต็มที่สู้เพื่ออนาคตตัวเอง พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน เอาความสำเร็จกลับบ้านไปค่ะ ท่องเรื่องความสำเร็จแล้วพอแล้วจริงๆท่องความสำเร็จการเงยหน้า 3 4 finish succeed attain complete ร้อง ดังอีกเร็ว fulfill execute achieve ร่วมใจ discharge bring อะไรบ้าง bring off carry off carry out carry through เร่งเข้าเร็วรี pull อะไรคะ pull through pull off ตอบดีการบ้านวันนี้ไม่มีเหลือเลยค่ะ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ ทั้งเด็กๆภายในห้องส่งแล้วก็เด็กๆทางบ้านนะคะ หวังว่าความสำเร็จจะเป็นของเด็กที่พยายามทุกคน วันนี้พี่พีชี่และทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ